สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยได้ยากับ เอ็กซ์ อาร์ เช่นเคย วันนี้มาเปิดตำนานมาครับ เช่นเคยนะ เมื่อกี้จบไปตำนานไปรอบหนึ่งอะกูเปิดตำนานกันสองรอบพอไอ้เหี้ย <laughs> แล้วก่อนวันนี้ผมมาเล่นไมค์ครับเหี้ยมาครับไม่ดี มันมันก็ไมค์ครับทุกครั้งแหละแบบ เริ่มจากการตัดไม้ทุกคนคงมีไมค์ครับจริงอะแต่ไม่อยากเล่น เพราะ กูไม่ให้ลงมอด <laughs> เข้าใจกันด้วยไม่ให้ลงมอด มึงเข้าใจกันด้วยกูไหม ว้าว เท่จังเลยอ่ะวิซีด เอออะไรวะ เออ ทุกคนครับผมจะไปหาบ้านอยู่อะไรวะนะ ตัวอะไร ปัญญาอ่อน ตีไม่โดน <laughs> กูกระจอกเจ้าตีไม่โดน โอ้ยแหลกแหลกแหลก ลงมอดมาผมลงมอดมาก็ไม่หลายมอดไม่กี่มอดเองทุกคนนะ ไอ้ตำนานเมื่อกี้ของมันเกิดบั๊กอะเซิร์ฟเวอร์กระตุกเราคงไม่รู้ว่าเกราะนี่มันเล็กหรือใหญ่ เกราะใหญ่ เดี๋ยว จะไปกิน ไม่รู้คนจะโดน damage ป่ะเพราะ มันเป็นไปไม่ได้ยังไง เอออย่างนั้นช่างแม่งก็เป็นอมตะเงี้ย เฮ้ยมึงอะ เฟี้ยววะ เป้าหมายเราไม่ได้การฆ่ากันทุกคนเป้าหมายเราไม่ใช่การฆ่าเป้าหมายของเราคือ what the fuck ทุกคนว่าไง ตอนนี้เราต้องคราฟขุด ไอสัตว์ดิน ดูที่คนมีอะไรกินบ้างไหม เอาครับมาก่อนเอาก่อน ตืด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  what the what the fuck ใหญ่จังเลยอ่ะ Evolution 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 Iron หกสิบสี่ ฝ่ามือ Stick S ตัว S จากนั้นเราก็เศษแล้วนี่มันว่าตับ ทีนี้เราก็เป็นอมตะชั่วตลอดกาล ฉะนั้นมันจะเป็นไม่เราจะเราไม่จำเป็นต้องหาเพชรด้วยตัวเอง ในเมื่อที่เรารู้กฎหมาย ในเมื่อที่เรารู้กฎมันเป็นยังไง Evolution เสียงมันไปไหนละไอ้เหี้ยนี่มายิงกูปะเนี่ย Crafting Table มันจะไปเดี๋ยวเราไปไม่จำเป็นต้องพวกเราตัดไป มาดิวัดกับกูล่ะ ปง โจมตีทุกรอบด้าน อาวุธโคตรโกงเลยเฮียซาลามาเลโก หกจุดสี่ แล้วกัน ไอ้ซัด เมื่อกี้เราพิมพ์คำว่า demon ได้ใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้เราพิมพ์คำว่า demon ได้ใช่ไหม จำนวน นี่แล้วกัน เอามาเลย <laughs> โอเคจบเกมทุกคน ไม่ใช่ทุกคนแค่แค่ผมหยอกเล่น ผมจะเล่นต่อแหละ อืม ไอ้เหี้ย มึงมึงตาย กูวิ่งใส่พวกมึงตาย อืม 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 เอาละทุกคนขอคลิปผมขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ทุกคนนะใครอยากของบ้านเล่นต่อก็อย่าลืมกดไลค์เยอะนะไอสัตว์ขอแค่หนึ่งไลค์ก็พอแล้วช่องกูไม่ดังมากไอ้เหี้ยหนึ่งไลค์กูก็ทำต่อแล้วทุกคนนะ บ๊ายบายเฮ้ยมึงอะโดด อาคารเจอชูเคนกูหน่อยไอ้น้องไอ้พี่เด็กน้อยตายหมดซะ